เอาละค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำงานกันนอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะเนื่องจาก MadamPam เข้าใจผิดว่าวันนี้เนี่ยจะมาแต่งหน้าแม่เจ้าสาวกูเลยใส่ชุดขาวมาฆ่าเจ้าสาวสรุปฆ่าไม่ได้นะคะ <laughs> จบข่าวเราอยู่กันที่สตูดิโอที่โคตรไกลเลยนะคะบ้านเราสวนสยามค่ะมาถึงพระรามสองค่ะกูยังตกใจอยู่เลยค่ะกูไม่หลงทางได้ยังไงเก่งนะอ่ะไปดูคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะไป เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในเคล็ดลับของห้องปิดตายเราจะมาสืบหาความจริงเพราะวันนี้แม่จะโดน MadamPam แกงไหมคุณแม่บ้านอยู่สุขุมวิทแต่ก็มาไกลเช่นเดียวกันนะคะแม่หาแถวสุขุมวิทอะไรยังไงก็แม่ไม่ถูกใจใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะถ้าเกิดคุณแม่ไม่ได้ MadamPam มาแต่งหน้าคุณแม่แต่งไหมคะ
ไม่แต่ง
ไม่แต่งใช่ไหมคะ
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือรูปติดข้างฝาบ้านซึ่งกูเข้าใจว่าเป็นงานแต่ง มามาถ่ายรูปติดฝาบ้านเฉยๆเดี๋ยวเราบอกไว้ก่อนนะคะว่าคุณแม่ขนมไทยเนี่ย เขาไม่ได้แนะนำมา <laughs> แต่แต่เขาอยู่ด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นลูกค้าค่ะลูกค้า
อ๋อเป็นลูกค้าใช่ไหมคะแม่ชอบไปขอของฟรีเขากินใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ <laughs> อ่ะคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
สมพรค่ะ
คุณแม่สมพรนะคะแล้วที่ผัวเรียกเรียกอะไรคะน้องพร
อืม เรียกคุณค่ะ
เรียกเรียกคุณเฉยๆ
เรียกคุณเฉยๆค่ะ
อ๋อเรียกคุณเฉยๆไม่มีนะน้องพองน้องพรอะไรอย่างเงี้ยพรฮักอะไรไม่มี นะคะอ่าตอนนี้นะคะเกิดปัญหาแล้วค่ะทำผมทำหน้าแม่กูค่ะไม่เอาเสื้อที่มีกระดุมมาเป็นเสื้อแบบที่คลุมอย่างนี้เลยแม่บอกไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอามีดกรีดเลยนะคะเอามีดฉีกออกเลยนะคะแม่กลัวผมพังเหมือนกันวันนี้เราต้องสวยที่สุดเราจะยอมไม่ได้นะคะตัดไปดูชุดคุณแม่ค่ะ อันนี้เนี่ยคือชุดที่จะใส่ถ่ายในวันนี้ตกใจคิดว่าแม่จะแต่งในธีมลำกองยาว สรุปสายสะพายเนี่ยเอามาใส่เครื่องราชแต่เครื่องราชมาไหมไม่มา <laughs> นะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเราจะจัดแต่งให้คุณแม่เนี่ยสวยๆฉ่ำๆเลยเพราะคุณแม่เนี่ยจะเบาไม่ได้เพราะแม่ request มาบอกว่าถ้าไม่ใช่ MadamPam ไม่แต่ง จัดไปเลยสิคะเราจะมาติดสติกเกอร์ให้คุณแม่เพราะหลายคนถามว่า MadamPam คะทำตาเสร็จแล้วเนี่ย MadamPam ยังติดสติกเกอร์ได้เหรอคะไม่ได้เราจะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้แต่ที่รู้ๆแม่ต้องติดนะคะคุณแม่ลืมตานิดนึงค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุณแม่นั่งอยู่เนี่ยคุณแม่ลืมตานะคะไม่ได้หลับตานะคะเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ให้คุณแม่ก่อนหลับตาค่ะคุณแม่ค่ะการติดสติกเกอร์เนี่ยติดให้สูงกว่าชั้นพับตานะคะอันนี้คือเทคนิคคุณแม่ลืมตาค่ะ
อืม
อืมแทบจะไม่เปลี่ยนเลยค่ะไม่พอค่ะเอาอีกชิ้นหนึ่งค่ะกูต้องติดให้แม่สวยให้ได้วันนี้ถ้าคุณแม่ไม่สวยทุกคนไม่ว้าวเนี่ยเราจะไม่เอาตังค่ะมาส่งของนะคะ อ่าเก็บมาส่งของนะคะเก็บน้อยนะคะอ่าติดไปเลยค่ะสองชั้นค่ะแม่จะได้ดูตาโตขึ้นนะคะ
แล้วเวลาถอดออกแล้วค่ะ
เอาเรื่องของแม่เลยค่ะแกะได้ตามปกตินะคะอาลืมตาค่ะ โอ้ อชัดเจนอ่ะคุณวิทย์
อืม
ถ่ายแม่สิมาถ่ายกูทำไมล่ะ
ถ่ายแม่อยู่จ้า
เห็นไหมตาชั้นหนังตาเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
ปังไม่ไหวหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะใครอยากได้ซื้อค่ะเมื่อกี้เนี่ยเราถามคุณแม่นะคะว่าคุณแม่ขาคุณแม่อยากได้ยังไงคะแม่บอกอย่างเดียวเลยค่ะขอขาวๆแม่ แม่ request แบบขอขาวๆแค่นั้นเลยสีอื่นแม่ไม่เอาถามว่าเพราะอะไรแม่บอกก็อยากได้ขาวๆปกติไม่ทาลิปไม่ทาอะไรเลยทาแต่แป้ง
อ๋อ
นะคะซึ่งแม่บอกว่าขาวไว้ก่อนนะคะ
ดีครับแต่งเสร็จออกมาปุ๊บแม่
อ่าเอะ หน้าซิดไปเลยค่ะไก่แม่คะแม่แม่อยากเป็นเต้าหู้หรืออยากจะเป็นไก่ต้มดีคะ <laughs> แม่ไม่ตอบนะคะ แล้วแต่ดุลพินิจของมึงเลยนะคะ MadamPam นะคะมาสายแม่งอนไงอ่ะตอนนี้เนี่ยเอาผ้าห่อแล้วเรียบร้อยนะคะคุณ
อืม
คลุมคลุมคลุม
แม่ อ๋อคลุมไว้เรียบร้อยแล้วแม่ต้องสวยค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกสะใภ้นี่คือแบบว่าก้าวผมสู้ตายแต่วันนี้เราจะทำให้คุณแม่เนี่ยเป็นคุณหญิง
ใช
ด้วยการตีฟาร่าให้คุณแม่
่ ใช
ซึ่ง่ลูกสะใภ้เตรียมดอกไม้ทัดหูไว้ให้แม่ด้วยสรุปแต่งเสร็จเป็นธิดาสารตายายนะคะปังไม่ไหวเป็นนางงามไปเลยค่ะวันนี้เนี่ยคุณแม่ต้องเป็นคุณหญิงชื่อคุณหญิงอะไรรู้ไหม
อืม
คุณหญิงหานมโหรี
หาร นั่นไง
หัวเราะกั้นขำอยู่กั้นขำอยู่แม่บอกแม่กูว่ากูจะไม่พูดเลยแอบขำแม่คะกี่นิ้วคะพูดกี่นิ้ว
ไม่ได้นับไม่ได้วัด
ไม่ได้นับ
ไม่ได้วัด
แต่อย่างนี้นะ
ไม่ได้วัด
แม่ไม่ได้นับนะแต่นี่เท่าที่ดูแม่นับดิอย่างนี้ดูแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราแต่งหน้าให้คุณแม่เนี่ยตอนนี้เรา shading เฉดเงาหน้าก่อนคุณแม่นั่งนิ่งเป็นมาดามทุสโซ่เลยค่ะเป็นหุ่นขี้ผึ้งเลยนะคะตอนนี้
เมื่อก่อนหน้านี้แม่นิ่งไหม
โอ้ยคุยเก่งพอเปิดกล้องปุ๊บไม่คุยกับใครเลยนะคะเราเปิดทางสว่างไว้นิดนึงเพื่อให้คุณพ่อเห็นว่าเราไม่ได้ลุมทำร้ายคุณแม่คุณแม่ยังปลอดภัยอยู่เราก็เลยตั้งใจว่าเออเนี่ยแต่งหน้าไปให้ทุกคนเห็นด้วย
ค่ะ
นะคะส่วนห้องนู้นเนี่ยตอนแรกกูจะนั่งก๊อปงาน
ค่ะ
สรุปลูกชายแม่ไล่มาทางนี้ กลัวกูไปทำร้ายช่างทางนู้น
อืม
เขาเตรียมห้องพิเศษไว้ให้เรานี่เขาเรียกว่าห้องอะไรรู้ป่ะ
ห้องอะไรจ๊ะ
ไอ ซี ยู
<laughs>
เอาไว้ปั๊มหัวใจ MadamPam นะคะมาสายแล้วแม่บอกว่าถ้าเกิด MadamPam ไม่มาเนี่ยกูไม่แต่ง
โอ้โห
เออแม่ไม่แต่งนะคะแม่บอกว่าช่างมันเถอะพวกมึงก็ถ่ายกันไป กูไม่แต่ง
พวกเธอก็ถ่ายกันไปฉันก็ไม่ถ่าย
ไม่แต่งค่ะฉันก็ไม่ถ่ายค่ะจบนะคะ
แม่โกรธใช่ไหมครับที่เมียผมมาสาย
ไม่โกรธแล้วค่ะ
ไม่โกรธหรอกค่ะแต่จำไว้นะมึง
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณแม่ทุกเคสนะครับสายเท่าเทียมกันครับ
เอ๊ะเหมือนจะดี
เราเรานึกถึงความเท่าเทียมล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะเคสไหนไปก่อนลูกค้าลูกค้างอนครับทำไมฉันไม่ได้สิทธิ์เหมือนคนอื่น
อ่านั่นแหละเราอยากจะให้ทุกคนได้สิทธิความเท่าเทียมนะคะกระเทยชอบเรียกร้องความเท่าเทียมนะคะบอกให้อีกายเดียวดอกไม้หายหัวไปเลยเอาโผล่มาแล้ว
มาแล้วค่ะนี่ติดหมดนี่เลยไหมคะดอกไม้ประดับผม
อีดอกธิดาชาวสวนมากอ่ะคือแบบว่าดอกไม้แน่นมากปังไม่ไหวช่อใหญ่ปังสุดที่สุดของที่สุด
นี่คือดอกไม้ประดับผมของคุณแม่นะคะ
เออ แม่เอามาให้แม่ดูทางนี้ซิแม่มองไม่เห็น
คุณแม่ติดหมดเลยไหมคะ
เอาทั้งคุ้มเลยไหมคะ แม่ถึงกับตาลุกวาวเลยนะคะนี่เขียนคิ้วแค่ข้างเดียวนะคะเอาไปคืนเขาลูกกูคิดว่าแบบว่าเป็นช่อช่อมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไม่มึงอะเอาไปคืนเขา แบบนี้กลัวเยอะเกิน
เนี่ยติดหมดหัว
อีละ เอาหมดหัวเลยนะคะเหมามาตั้งปากคลองเลย ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบพวกมาลงมาลัยไงคุณแม่
มาลายมี
เอออะไรอย่างนี้ไงแต่เขาถือกันแม่ก็ไม่เอามาใส่หัวคิดว่าแบบว่าเป็นมาลัยแบบอันเล็กๆอะไรอย่างนี้มีดอกไม้ติดผมอีนี่มาทั้งปากคลองเลยค่ะ
เป็นไงคะคุณแม่
ตอนแรกไงกลัวไงห่วงสวัสดิภาพคุณแม่กลัวเขาเลือกกันหมดก่อนแล้วเหลือไม่สวยเราก็เลยไม่ยอมไงกลัวแม่ไม่สวย
อ่า สรุป
สรุปหยอกติดสามสี่คนเหมือนกันหมด ใครที่ตาบวมๆเนี่ยก็สามารถที่จะทาอายแชโดว์เนี่ยให้ไปซื้อสีอันนี้ของกุชชี่ค่ะเบอร์ศูนย์สี่นะคะราคาไม่กี่พันเออมันใช้ทาตาได้ด้วยนะ shading ตัวนี้เนี่ยแพมว่ามันโอเคและตาเนี่ยจะได้ไม่บวมนะคะให้ใช้เป็นเนื้อ matte อย่างนี้นะคะอย่าสาระแนใช้อะไรที่เงาเงานะคะมันไม่รอดนะคะกายกาย
จ๋า
วิ่งไปบ้านนู้นซิว่าเขาเสร็จกันแล้วยัง
ว่า
ลูกชายแม่บอกว่าไงรู้ป่ะถ้าแต่งไปเถอะแต่งช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาให้ถ่ายถึงหกโมงตอนนี้เนี่ยอีกสามสิบนาทีหกโมงเย็นแล้ว แต่งให้คุ้มเวลาไงกลัวแม่ไม่คุ้มอืมแต่งไปนะคะแต่งไปเรื่อยๆค่ะแม่ทนได้ไหมคะ
ทำสี สีทนได้
สีทนได้นะคะวันนี้เราได้ยินแม่พูดแล้วนะคะคุณหญิงหานมโหรีค่ะ ใครนะคะที่น้ำตาเนี่ยค่อนข้างไหลอย่างเงี้ยเราก็แนะนำว่าใช้แบบฝุ่นนะคะปัดไปอายไลเนอร์เราจะไม่เขียนให้คุณแม่นะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะคะพอเลอะเทอะแล้วมันจะแก้ยากนะคะตอนแรกถามคุณแม่มีน้ำตาไหมคะไม่มีค่ะคุณแม่เป็นคนใจแข็งมากแม่ไม่ใช่กบสุวนันท์แม่กล่าวนะคะอ่าแม่เป็นมายารัศมีค่ะ
อืม อืม อืม
แต่กรี๊ดเก่งค่ะ
เมียจ๋าแต่งหน้าไปแต่งหน้ามาเนี่ยเคยง่วงหรือว่าหิวข้าวไหม
ขา ไม่เคยอ่ะเคยแต่วืดตกเก้าอี้
อ๋อเพราะว่าขาดสารอาหารใช่ไหม
เปล่าแม่เตะ
อ๋อ
พูดมา ก
เธอ
อะ
ถ้าเกิดเธอแต่งหน้าแล้วเธอง่วงอ่ะเธอบอกฉันนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันมีอุปกรณ์แก้ง่วงให้เธอนี่
เอาอะไรมาแกงกูอีก
ปลาหมึกพระบิดา
แม่ค้านี่มันขึ้นลาใช่ไหมคะ
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน
นี่
แม่เป็นเจ้าภาพไปดูคืนหนึ่งด้วยนะ
กินเลยกินเลยกินเลยรับรองว่าตัวแรกขึ้นสมองตัวสองขึ้นสวรรค์
ก็กล้าเล่นนะมึง
ซื้อมาตั้งสิบบาทเลยนะเนี่ย
เหรอสองตัวไม่เท่ากันนะคะพระบิดา เนี่ยเขาเลือกตัวใหญ่ๆไหมเท่าๆกันตีดอกเท่ามันเท่ากันซะที่ไหนอ่ะตัวละห้าบาท
อ่ะกินเลยกินเลยผัวจะรอถ่ายคลิปกินเลย
ไม่ให้กูแต่งหน้าแม่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวแม่บอกว่าเสร็จไม่ทันหกโมงเอากูไปก่อน คุณแม่อยากได้สีปากเนี่ยสีสดไหมคะหรือว่าอยากได้สีประมาณไหนบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ
ชมพูอมส้ม
อ่าชมพูอม
ชมพูอมส้ม
อืม
ส้มนะคะไม่ใช่ชมพูอมผู้ชายนะคะพูดแล้วดีนะแม่ไม่บอกว่าอยากได้ขาวๆเหมือนกับตอนนี้แต่งหน้า ถ้าแม่บอกว่าอยากได้ขาวๆนี่เจนขนลุกเลยนะคะเออปากซิดไปเลยละหนึ่งนะคะ
อืม
สวยปะล่ะสวยปะล่ะนี่ตั้งแต่แต่งหน้าเนี่ยยังไม่กล้าลืมตาเลย
แม่สวย แพมบอกให้หลับตาตั้งแต่ต้น
ได้กลัวไงกลัวมองหน้าMadamPamแล้วตกใจบอกอ่อนๆนะนะเราก็มาแต่งหน้าคุณแม่แบบฉ่ำๆแล้วนะคะ
อือหือ
ทาปากเนี่ยสีชมพูอมผู้ชายนะคะหวานหวานส้มส้มชมพูนะคะทาเสร็จเนี่ยแม่หวานเป็นธิดากาชาดเลยนะคะ
อืม
หวานจริงไม่ใช่ว่าเล่นนะคะหวานเจี๊ยบส่งประกวดด้วยกาโตะค่ะนะคะธิดากาชาดเข้าแล้วหนึ่งนะคะ
อืมสวยมากเลยครับแม่
ใช่แม่บอกว่ารีบๆแต่งเถอะมึงกูเมื่อยคอแล้วเนี่ยนั่งคอแข็งอยู่เนี่ยตอนเนี้ยก่อนคุณแม่จะมาดูพ่อไปไหนพ่อมานี่ก่อนคุณพ่อขา
ก็ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
เอาเหรอ
ก็ติดชีพ
อ๋ออ่ะก็ก็ติดชิปนะคะออกสื่อไม่ได้
อ๋อ
แบบติดต่อ
อ่าคุณพ่อขอแต่เสียงก็ได้คุณพ่อหันมาค่ะคุณพ่อมานี่แล้วก็ไม่ต้องให้เห็นหน้านะคะ
โอเค
เซ็นเซอร์อีโมจิไว้คุณพ่อเดินมาทางนี้ค่ะคุณพ่อเดินมาค่ะเลียบคลองมาเลยค่ะ นะคะจะได้ดูไงว่าเมียสวยไหม
สวยอยู่แล้วไม่แต่งก็สวย
น่ะ
อ่า
ขนาดเห็นแต่หน้ากูนะชมว่าเมียสวยเลยอืมนะคะอ่ะคุณพ่อบอกว่าไม่กล้าเดินนะคะกลัวตกสันเขื่อนเพราะว่าพ่อหัวเกรียนนะครับพ่อเพิ่งสึกมานะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะให้คุณแม่เนี่ยได้ดูกระจกกันแล้วว่าคุณแม่เนี่ยสวยขนาดไหนคุณแม่จะ happy หรือคุณแม่จะสั่งล้างหน้าแล้วแต่งใหม่นะคะกับทรงผมแต่งหน้าชุดดำกลองยาวนะคะ คุณแม่ถือกระจกค่ะแล้วคุณแม่ดูเอาเองนะคะ
ลุ้นไหมจ้าเมียจ๋า
แล้วแม่ดูกดขนาดนั้นแม่ไม่เสยขึ้นมาดูล่ะคะอ่า
อวลาอัศวนนท์
เออนางสาวไทยนะจ๊ะว่าไม่ได้อมรา อ่า
ไหนอ่ะ
ตาโตขึ้นไหม แม่เงียบ
เหมือนไหม
สรุปแม่ดีใจหรือแม่เสียใจ
ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจใช่ไหมคะ
นึก
ตาโตเลยนึกไม่ถึงว่าจะสวยขนาดนี้ใช่ไหมคะ
นึกหน้าไม่ออกว่าจะเป็นยังไงยังไง
อ๋อ
แล้วตอนนี้นึกออกแล้วยังคะ
เหมือนไหมเหมือนอมราไหม
อ
เหมือนรัตืนา
ม
อ่าคุณพ่อได้เย่อมราแล้วค่ะตอนนี้
พร
<laughs> สวยคุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
เป็นเสื้อผ้า
เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าให้คุณหญิงแม่นะคะคุณหญิงหานมโหรีมโหฬารนะคะเราจัดให้เนี่ยคุณแม่ปลื้มไหมคะ
ปลื้มค่ะ
ปลื้มนะคะเอาเป็นว่าโกหกหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือจ้อจี้ก็สืบกันเอาเองแล้วกันนะคะว่าแม่ชอบจริงหรือเปล่านะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะสวัสดีค่ะ